เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบเจ็ดนาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปยังเมาลิดกลาง ไปยังมัสยิดกลางจังหวัดปัตตานีอำเภอเมือง ในการพระราชทานรางวัลการทดสอบการอัญเชิญพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานระดับประเทศ ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โอกาสนี้นายมูฮัมหมัดฮายีมูซอ ผู้ชนะเลิศการทดสอบการอ่านพระการอัญเชิญพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานระดับประเทศ ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก อัญเชิญพระมหาคัมภีร์อัลกุรอาน การทดสอบการอัญเชิญพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานจัดโดยสำนักงานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดปัตตานีแห่งประเทศไทย ระหว่างวันที่ หก ถึงวันที่ สิบ มีนาคมศกนี้ เพื่อส่งเสริมสนับสนุนให้ชาวไทยมุสลิม เรียนรู้หลักธรรมคำสอน ในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานอย่างถ่องแท้ และปฏิบัติให้ถูกต้องตรงต่อพระคัมภีร์ ตลอดจนเสริมสร้างความสามัคคีและความสัมพันธ์อันดี ระหว่างพี่น้องมุสลิมและต่างศาสนิก โดยปีนี้ผู้ชนะเลิศฝ่ายชายได้แก่ นายวัฒนาอาบีดีน ผู้ชนะเลิศฝ่ายหญิงได้แก่ นางนาติปะมนาศรียะ จากนั้นทรงรับการสวดดูอาถวายพระพร จากผู้ทรงคุณวุฒิ สำนักจุฬาราชมนตรี ผู้แทนจุฬาราชมนตรี และผู้นำศาสนาอิสลาม พร้อมกับมีพระราชปฏิสันถานกับผู้นำศาสนาอิสลาม และทอดพระเนตรสินค้าหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์ ทั้งนี้การทดสอบการอัญเชิญพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานระดับ สิบสี่ จังหวัดภาคใต้ และระดับประเทศ จัดขึ้นเป็นประจำทุกปี ซึ่งผู้ชนะจะเป็นผู้แทนเข้าร่วมงานเมาลิดกลางแห่งประเทศไทย เพื่อหาผู้แทนไปทดสอบ และแข่งขันกอรีระหว่างประเทศต่อไป เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบห้านาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปยังที่ทำการองค์การบริหารส่วนจังหวัดปัตตานี จังหวัดปัตตานี ในการพระราชทานโล่เกียรติคุณและเงินรางวัล แก่คณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัด และอิหม่ามในจังหวัดชายแดนภาคใต้ที่มีผลการปฏิบัติงานดีเด่น ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ซึ่งกระทรวงมหาดไทยได้แบ่งการคัดเลือกเป็น สาม ประเภทได้แก่ ประเภทจังหวัดขนาดใหญ่ จังหวัดขนาดกลาง และจังหวัดขนาดเล็กโดยในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก มีคณะกรรมการประจำจังหวัด ได้รับคัดเลือกให้ได้รับพระราชทานรางวัล ห้า จังหวัดรวม ห้า รางวัล และรางวัลดีเด่นกิตติมศักดิ์ สำหรับคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัด ที่ได้รับรางวัลดีเด่นติดต่อกัน สาม ปี หนึ่ง รางวัล รวมทั้งอิหม่ามที่มีผลการปฏิบัติงานดีเด่นจากทุกมัสยิด ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ได้รับพระราชทานรางวัลจังหวัดละ ห้า คน รวม ยี่สิบห้า คน จากนั้นพระราชทานรางวัลแก่ผู้แทนโรงเรียน ผู้บริหารโรงเรียน ครู และนักเรียนโรงเรียนเอกชนสอนศาสนาอิสลามภาคใต้ ประจำปี สองพันห้าร้อย ห้าสิบหก ทั้งนี้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่ กระทรวงศึกษาธิการได้พัฒนาโรงเรียนเอกชนสอนศาสนาอิสลาม โดยส่งเสริมสนับสนุนและอุดหนุนทั้งด้านวิชาการ อาคารสถานที่ สื่อการเรียนการสอนอย่างต่อเนื่อง รวมทั้งจัดตั้งกองทุนวิทยาคารสงเคราะห์ เพื่อเป็นเงินทุนหมุนเวียนให้ยืมไปก่อสร้างอาคารเรียนโดยไม่เสียดอกเบี้ย การจัดส่งครูไปช่วยสอนวิชาสามัญ การพัฒนาผู้บริหารโรงเรียนและครูผู้สอน เพื่อพัฒนาศักยภาพ และยกระดับคุณภาพการจัดการศึกษาของโรงเรียนเอกชน สอนศาสนาอิสลามให้มีมาตรฐานที่สูงขึ้น ในการนี้พระราชทานพระราชดำรัสแก่ผู้นำศาสนาอิสลาม และผู้แทนโรงเรียนเอกชนสอนศาสนาอิสลามในจังหวัดภาคใต้
อิหม่าม และโรงเรียน ศาสนาอิสลามนั้น มีความสำคัญมาก เพราะเป็นการวางรากฐานอันมั่นคง ให้แก่ชีวิตคน ซึ่งเป็นพลเมืองของประเทศ บุคคลใดได้รับการศึกษาอบรม ทั้งในด้านวิชาสามัญ และวิชาศาสนาอย่างถูกต้องครบถ้วน ตลอดจน มีผู้คอย ให้คำแนะนำสั่งสอน ทั้งในด้านหลักธรรม และดำเนินชีวิต เป็นอย่างดีโดยตลอด บุคคลนั้น ย่อมมีพื้นฐานกว้างขวางหนักแน่นที่จะเกื้อกูลให้สามารถสร้างความ ผาสุกมั่นคงให้แก่ตนเอง และชาติบ้านเมืองได้อย่างสมบูรณ์ ท่านทั้งหลายผู้ทำหน้าที่แนะนำสั่งสอน อิสลามิกบริษัท และให้การศึกษาอบรมเยาวชน จึงนับเป็นผู้ทำงานเพื่อส่วนรวมโดยแท้ และผลของงานที่ทำ ก็คือประโยชน์ของประเทศชาติอย่างแท้จริง หวังว่าทุกท่านจะได้ภูมิใจยินดีในภารกิจ ที่ได้ปฏิบัติมา และตั้งใจพยายามปรับปรุงพัฒนางานให้ก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้น เพื่อปลูกฝัง สร้างเสริมบุคคลให้ถึงพร้อมด้วยความรู้และความดี เป็นพลเมืองที่ดี ของสังคม ผู้สามารถสร้างสรรค์ความสุขความเจริญมั่นคง ให้แก่ชาติบ้านเมืองได้อย่างยั่งยืนสืบไป